สองราศีดวงการงานพุ่งสูง โอกาสดีเข้ามาแล้ว คือราศีอะไรไปเช็คดวงกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีมังกรการงานมีโอกาสดีๆเข้ามาบ้าง อาจทำให้วุ่นวายในช่วงแรกๆ อดทนไว้ ราศีมีนการงานโอกาสดีๆกำลังจะเข้ามา คิดอยากทำอะไรลองเสนอหัวหน้าลุยได้เลย กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด ดอท คอม
ของขลัง เปิดดวงรวย ธนบัตรขวัญถุงตระกูลเศรษฐี ร่ำรวยเงินทองจากวัดห้วยมงคล บูชาไว้พกติดกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ได้ไม่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมา สนใจบูชาไว้เปิดดวงรวย ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า